ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
คุณลุงครับมีคนบอกว่านิกายสันติอโศกเนี่ยดีที่สุดเคร่งครัดที่สุดถึงกับยกย่องโพธิลักษณ์ถึงกับยกย่องพระโพธิลักษณ์เป็นอรหันต์กันเลยทีเดียว
นั่นแหละ นั่นแหละคือความเข้าใจผิดของความเป็นพุทธ คุณคิดว่าพุทธถือศีลไม่ใช่นะ
เอา
เขาไม่ได้ถือนะเขา
ถือศีลเยอะจริงๆคือโยคีถือโคตรเยอะโยคีมันยืนขาเดียว3 วันเนี่ย บางทีมันนั่งขอโทษนะ มันนั่งบางที 3 วันมันกินข้าวเม็ดเดียวเนี่ย
นั่งตะปูนั่งตะปู
เท่าที่
มันถือศีลเยอะกว่าคุณเยอะโยคี
เคยอ่านตอนที่โพธิลักษณ์มีเรื่องกับเถรสมาคมยุคนั้นก็คือเขาต้องการแบบเอาศาสนาเข้ามาในชีวิตประจำวันก็คือให้คนมาปฏิบัติธรรมได้โดยไม่ต้องบวชโดยอะไรประมาณแบบนั้นหรือเปล่า
นี่ผมจะพูดให้ฟังนะ หลักจริงๆที่มันต่างกันจริงๆนะ
ฮะ
พราหมณ์หรือพรหมินเนี่ย พรหมินถืออัตตาอัตมัน คุณจะต้องไปเกิดเรื่อยๆไปชำระวิญญาณจนคุณไปอยู่กับเทพเจ้า ศาสนาพราหมณ์ถือการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ฮะ
คุณจะต้องชำระให้มันบริสุทธิ์แล้วก็ไปอยู่กับเทพเจ้า ซึ่งเป็นนิพพานของก็แล้วแต่สุขาวดีเป็นพรหมนะ การทำให้บริสุทธิ์เนี่ย ต้องเผากิเลส ต้องรักษาศีลอดนู่นอดนี่สารพัดศีลนะ แล้วบางทีคุณเคยได้ยินนะเรื่องโบราณเนี่ย นั่งภาวนาอยู่300 ปีจนพระอินทร์ร้อนอาบ ฮะแต่ฤาษีแกนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นร้อยปีไม่รู้ว่านั่งไงนะ นั่งบำเพ็ญแล้วมันรู้ไอ้เทวดาทำไมต้องเดือดร้อนร้อนไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ลงมาถามว่ามึงนั่งทำหอกอะไรจะเอาอะไรบอกมาพระอินทร์ก็ประทานพร รับไปรับมาปรากฏว่ามันสะสมพรนะแม่งมันใหญ่กว่าพระอินทร์อีกมันสาพระอินทร์ ดังนั้นไอ้การถือศีลมากๆแล้วจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย มันเป็นเรื่องของอัตตาซ้อนเข้าไปอีก
ไม่ใช่เกี่ยวกับพุทธเลยใช่
double ego คือพุทธเนี่ยปกติมันไม่มีอยู่แล้ว พุทธเนี่ยทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติครับ
อืม
ไอ้คุณถือศีลมากคุณจะสำเร็จคุณจะเหาะเหินนะไม่มียิ่งไม่มีใหญ่เลยคือโกหกทั้งหมด
ตั้งแต่เรื่องศีลเลยเหรอครับ
ศีลมันก็ไม่มีครับอนัตตามันไม่มีศีลศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าคุณไม่มีศีลจะรบกันมันไม่จริงนะ มันไม่จริงครับทุกศาสนามันก็ มนุษย์มันมีการปกครองมันรู้ขอแต่ให้ระบอบมันดี คุณมีศีลมากๆคุณเขียนห้ามนู่นห้ามนี่นะปัจจุบันนะ คุณดูไอ้ประยุทธ์ เป็นศีลโคตรเยอะเลยแต่ละคนรัฐมนตรีของมันใช่ไหม ปนัดดาดิสกุลมีแต่ศีลเปรมก็โคตรศีลเลย เราต้องเป็นคนดีโตขึ้นไม่โกงนะทดแทนคุณแผ่นดินไอ้เหี้ยแล้วมึงทำอะไรทำอยู่ ใครดีหน่อยนะ ทหารเป็นของพระราชานะยึดอำนาจแม่งเลย
เอ้ยไม่ใช่
และไอ้บอดไม่ใช่ขอโทษนะพระเจ้าอยู่หัวออกมา
เอ้ยไม่ใช่
การเลือกตั้งพรรคเดียวไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ
ท่านจะต้องไป เป็นประชาธิปไตยท่านจะต้องไปสุมหัวกันยุบพรรคแม่งเลย
ไม่ใช่
มันออกไปอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นโอ้
ไอเดียคนดี คือมนุษย์เนี่ยนะ มนุษย์เนี่ย มันต้องการเป็นคนดีนั่นแหละครับถ้ามึงวางระบอบให้มันดีนะ มึงจัดระบอบทีนี้มึงประเภทที่ว่า พูดถ้าดีหมดอย่างนี้เราต้องมาร้องเพลงนะคุณธรรมไม่คอร์รัปชันโตขึ้นไม่โกง แต่สิ่งที่เห็นก็คือมึงเอาเปรียบคนเนี่ย พอประชาชนจะได้ดีหน่อยมึงก็อย่างนี้ไปซื้อรถถังจีนแล้วไม่โกงไง มึงซื้อรถถังจีนรู้ว่ามึงไอ้เหี้ยโกง 100%
ลุงเป็นพระธงอย่างนั้นได้ยังไงครับเขาอาจจะไม่ได้โกง
ดูก็รู้เยอะไม่ใช่ มึงเป็นทหารมึงรู้ส้นตีนแล้วกูถามมึง แล้วทำไมอเมริกาทหารไม่ยึดอำนาจอเมริกาทหารมันเก่งกว่ามึงอีก
รู้
เราต้องทำเพื่อความสงบสุขมึงก็เป็นคนสร้างความลำบาก มึงเองสร้างสถานการณ์เองไอ้เหี้ย ใช่ไหมมาตอแหลทำไมว่าเป็นคนดี ไอ้คำว่าดีคุณธรรมนะมันเป็นคำพูดของไอ้พวกปล้นประชาชนครับ คนดีเขามาพูดเรื่องความดีเพราะเขาไม่มีเวลามาพูด เขาก็ทำไป มันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ประโยชน์อยู่ที่เคารพคนอื่นไหม ถ้าคุณไม่เคารพประชาชนคุณคิดว่าคุณดีกว่าคนอื่นนะคุณไม่ใช่คนดีแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณมีศีลมากกว่าบริสุทธิ์กว่าคุณไปอยู่ถ้ำคุณในสายป่าคุณก็ไม่ใช่คนดีครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่มีประโยชน์มึงจะไปนั่งทำหอกเลยมึงหอกเลยก็เรื่องมึงนี่ มึงหอกได้จริงๆมึงเปิดสายการบินเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
จริงไหม
เออเออ
มึงจะซื้อเครื่องบินไปทำไมโบอิ้ง
ลุงเขียนเลย
มึงก็ผลิตเลยว่า100 องค์แม่งเหาะแล้วก็ให้คนขี่คอจะไปไหนก็ไปแบบซุปเปอร์แมน
เอ้ ย
เออ
มันไม่มี
คนนิ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ประโยชน์จริงๆสามันไม่มีครับไอ้คุณจะเชื่อไปผมไม่ได้ว่านะแต่มันมาผลิตได้ไหมฮะ มึงถือศีลแข่งกันแล้วมึงเหาะเหินเดินอากาศขอโทษเมียกูถามมึงเหาะเหินแล้วมึงเอาออกซิเจนหายใจมึงขึ้นไปนี่มันหนาวตายนะ อย่าลืมว่าเวลาคุณขึ้นเครื่องบินนะ
ครับ
อากาศข้างนอกแม่งลบตั้งเท่าไหร่รู้ไหม
ใช่ใช่ใช่
หนาวชิบหายเลย
วอลวชิระก็เคยพูด
บางคนไปคิดเอาเองว่า
ห่อเหินเดินอากาศได้
เหาะเหินเดินอากาศอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยจะโดนดวงอาทิตย์ร้อนไม่ใช่นะครับ
อืม
หนาวชิบเป๋งนะ
ครับ
ไอ้ที่เราอยู่มันอบอุ่นเพราะว่ามันมีการสะท้อนกลับของรังสี มันหุ้มโลกเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นอะไรไอ้ atmosphere อะไรมันนะเพราะฉะนั้นนี่นะ เราต้องเน้นอย่างนี้ครับศาสนาพุทธนะเน้นปัจจุบัน เอามาดูได้ไม่ต้องเถียงกันจะมีไม่มีช่างแม่มันแต่ปัจจุบันนี้เผด็จการมันกดหัวเรา มึงจะไปสุขาวดีจะไปหาอะไรไม่ต้องไปคิดนิพพานอรหันต์ไม่ต้องไปคิด มึงคิดว่าปัจจุบันนี้นะมึงทำได้แค่ไหน
ครับ
ชาติหน้าจะมีไม่มีช่างมัน ถ้าลงนรกก็ไปสู้กันในนรกต่อ
อื
ลงนรกดีครับมันมีงานให้ทำขึ้นสวรรค์มันขี้เกียจ
มันมีจริงเหรอครับเนี่ย
ขอแล้วสมมุติว่าสวรรค์กับนรกมีนะ
โอเคสมมติ
สมมุติว่ามีถามมึงนางฟ้า500องค์มึงไม่ตายห่า ไม่ตายขนาดมีเมีย2คนตีก็ทิพหายเลย500จะเลอะเทอะไปถึงไหนวะแล้วกูถามแล้วทำไมมึงเอามาจากไหน500มันไม่ต้องอยู่ต้องกินน่ะ มึงบอกอาหารทิพย์ ขอโทษถ้ามึงมีทิพย์จริงๆนะมึงไปแข่งกับซีพีเลย
ครับคุณลุงครับทีนี้เราจะวกเข้าเรื่องธรรมกายอีกทีฮะตอนนี้มีแฟนรายการเขาอยากรู้ว่าที่พวกเขาอยากล้มธรรมกายเนี่ยเพราะว่า
ใช่ไหม
ทักษิณกับยิ่งลักษณ์อยู่ปีกนี้หรือเปล่า
ไปปฏิบัติธรรม ที่วัดนี้หรือเปล่าให้การสนับสนุนแบบว่า
ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี้หรือเปล่า ทางงบประมาณอะไรหรือเปล่า
หรือเปล่าแบบนี้ครับคุณลุงฮะ
เขาก็เลยโยงเล่นเหมือนกับโยงเล่นเรื่องเพจล้อเลียนประยุทธ์แล้วก็โยงโอ๊คไปโยงไปถึงทักษิณให้ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ก็มันเหมือนประมาณลักษณะว่าล้มล้างเครือข่ายทักษิณ
เขาถือว่าธรรมกายเป็นเครือข่ายทักษิณหรือเปล่า
ชินวัตร เครือข่ายชินวัตรฮะ
สมมุติว่านะ สมมุติว่าท่านธรรมชโย ท่านมานำพุทธิสละ ชัดดาวแบงคอก สมมุติท่านธรรมชโยนะ
ครับ
ท่านไปขัดขวางการเลือกตั้ง สมมุติท่านธรรมชโยเนี่ยนะ ท่านไปอยู่บนม็อบกปปส.ม็อบเป่านกหวีดเนี่ย ไปนั่งคู่กับพุทธิอิสระ
เท่เลยนะไม่
จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจบ
อ๋อ
ถ้าคุณรับใช้กษัตริย์องค์นี้ถ้าคุณทำลายประชาธิปไตยเต็มที่นะคุณจะไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาเพราะว่า คุณมันดื้อด้าน คุณไม่ไปยอมเขาอ่ะ
ยังไงฮะยอมยังไง
คุณไม่ไปยอมคุณข้อที่หนึ่งนะ คุณไม่ฟังคำสั่งเขา คุณไม่มีใจให้เขา
มีตัวอย่างไหมครับคุณลุงฮะ
สมมุติว่านะผมถามคุณหลังๆเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไปวัดอ้อน้อยหาพุทธิสะจะไปไหม
หมาสักตัวจะไปหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่
ไม่
เลยวัดอ้อ
ลูกศิษย์
ไป
น้อยนะ
เขาเยอะลูกศิษย์เขาทั้งรัฐบาลนะเนี่ย
ผมถามคุณว่านะไอ้สันติอโศก
เข้าไป
ไอ้ที่มันไปเคยร่วมม็อบเนี่ยนะผมถามว่าคุณยิ่งลักษณ์เขาจะไปไหม พานทองแท้จะไปไหม เขาก็ดูรู้ครับว่าใครต้อนรับไม่ต้อนรับใครอยู่ฝั่งไหนตอนนี้มันแบ่งกันหมดแล้ว
อ๋อวัดยังแบ่งพวกแบ่งสี
มันต้องแบ่งครับถ้าคุณอยากได้ดิบได้ดีนะคุณขอโทษนะคนที่แต่งตั้งพระคือใคร คนที่ให้พัดยศคือใครคุณจะรับเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จในใครแต่งใครตั้งก็เจ้าใช่ไหม แล้วไม่ใช่ว่าเจ้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งเองเขามีเส้นสายเขาเป็นเครือข่ายมีคนคัดเลือกคุณหญิงคุณนายแล้วก็ว่าไป คุณสังเกตดูนะแม้แต่ทหารที่ขึ้นมาเป็นใหญ่ทุกวันเนี่ย
ฮะ
เราเรียกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมประวิตรวงษ์สุวรรณ ใครไพบูลย์คุ้มฉายาใครต่อใครเนี่ยประจินจันตองใครต่อใครเนี่ย ไอ้พวกนี้คือบูรพาพยัคฆ์ ซึ่งมีส่วนอย่างมากในการปราบเสื้อแดงนะครับ
เต็มเต็มเลยเหรอ
ไอ้พวกนี้คือมือเปื้อนเลือดแท้ๆเลย
ครับ
คือทหารที่รับจ้าง ทำลายฝ่ายประชาธิปไตยมันถึงขึ้นมาเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นงานธรรมกายนะ เขาจะเก็บครับนะใช้คำนี้ดีกว่ามาสุภาพเขาจะเก็
เก็บเลยเหรอ
บได้เก็บ จนจะเก็บไปไว้ป่าช้าเก็บไว้ตู้เซฟคุณก็ดาวเอาแล้วกันเขาเก็บ
ก็จะว่ากันไปว่ากันมาแล้วสุขภาพท่านก็ไม่ดีท่านธรรมชโยแล้วก็น่าจะปล่อยให้ตายเอง
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดว่ามีพระราชทานแกงเขียวหวานอะไรไปให้อย่ากินเด็ดขาด
ว้า
ยังไงก็ให้คนที่เอามาน่ะเป็นไพบูลย์นิติตะวันหรือไอ้ไพบูลย์คุณยาให้มันกินก่อน <laughs> แล้วก็ดูไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งหรอกมันก็จะดิ้นอยู่แถวนั้นนั่นแหละ นะน้ำลายฟอด
ที่ผมได้ฟังข่าวมาเนี่ยคือพระธรรมชโยเนี่ยอายุถึง72 ปีแล้วเหรอครับ
อ้าวเขาเกิด2487ถูกก็นับดิ
โอ้โหก็ เท่ากับว่าพยายามจะจับเอาสมมติไม่ใช่อยู่ในสถานะพระก็เป็นคนแก่คนหนึ่งอายุ72ไปขังให้ได้ใช่ไหมถูกไหมครับ
เดี๋ยวคุณไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลุงก็ไล่
ในปีดี80 กว่ายังไม่เข้าประเทศเลยไอ้บ้า
เรียกผมเรื่อยเลย
ในปีดีบอกมีไกลแล้ว80 กว่านะ สมัยเปรมเนี่ยปีดีขอเข้าประเทศอายุมากแล้ว80แล้ว
ครับ
มันทำไงรู้ไหม
ฮะ
กรอกเอกสารมาก่อน ยังไม่ได้รับ ไม่รู้หายไปไหน
ให้เข้าแต่กระดูก
หนูคาบไปกินจนในปีดีก็ตาย สมัยพระวิมลธรรมนะ ไปปลดท่านจับท่านสึก เพราะศาลตัดสินว่าเป็นเวรเป็นกรรมของท่านเองช่วยไม่ได้ ท่านกลับมาไม่ยอมตั้งอ่ะทิ้งมาตั้งกี่ปี ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุมาก่อนนะ ไม่ยอมตั้ง แล้วก็ตั้งพอตั้งเสร็จ คือสมณศักดิ์ก็ไม่คืนครับ ประชุมปกติแต่ละปีเนี่ยจะต้องตั้ง สมณศักดิ์ใช่ไหม
ครับ
จะต้องตั้งวันที่5 ธันวาวันเกิดพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ จะต้องตั้งเขาไม่ตั้งปล่อยเฉยไปเลย บางทีบอกว่าบรรจุแล้วแต่ทำกระดาษหายอ้าว ว่าบรรจุวาระไปหลอกนะ เขาทำได้ทุกอย่างครับกษัตริย์องค์นี้นะเรื่องความหน้าด้านไม่มีใครเกินมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมกายเนี่ยนะขอโทษนะครับ
อืม
มีข่าวดีจะบอกนะ
ครับ
ท่านจะไม่ได้เสียธรรมชโยอย่างเดียวนะ
อืม
มีข่าวที่จะบอกเสียหมดเลย มันเอาหมดนะ
อ่ะ
พระทองคงทองคำ
เอาหมดนี่หมายถึงเอาใครด้วยบ้างครับ
อ่ะ
ทองเอาหมดครับ
แล้ววงวาดอะไรเขาเรียกว่าไอ้ connection ทั่วโลกล่ะที่มีตั้ง50-60 แห่งล่ะ
ทั้งแม่มันก็เปลี่ยนเอาคนไปเทคโอเวอร์เปลี่ยนชื่อนะ
อ๋อ
ส่งไอ้นี่ไปก็ได้ให้มันกลับไปบวชใหม่อะไรว่า
คือยังไง
ไอ้พระมโน
ธงมาก็คือต้องล้างบางให้ได้ใช่ไหม
นายแพทย์มโนลาวหาวานิชให้มันไปบวชใหม่มันอยากเป็นเนี่ย ให้มันเป็นซุปเปอร์ธรรมชโยโหหิ้วไปเลย
ครับ
<laughs> ตั้งชื่อใหม่
นี่ครับคุณลุงฮะมีนอกเรื่องนิดนึงฮะตอนเนี้ยมี คำทำนายทายทักเป็นความเชื่อ มีสายานุศิษย์หลวงปู่คูณ เขาเคยได้ยินมาว่า ทั้งชายทั้งหญิงมันไม่ได้ขึ้นหรอก จริงไหมลุงเคยได้ยินไหมเขาฝากถามมาอย่างนี้ครับ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องเก่ามากสมัยนู้นเขาบอกว่าพระเจ้าตากเนี่ย ตอนที่โดนในทองด้วงมันสั่งตัดพระศอ
ผมถามหลวงพ่อคูณลุงสนามหลวงไปตอบพระเจ้าตากคนละสมัย
คอ มันเป็นเรื่องแบบเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เขาพูดมาผมได้ยินตั้งแต่นานแล้วเป็นเด็กๆเขาบอกว่า พระเจ้าตากพระโลหิตไหล9 หยด แสดงว่าราชวงศ์จักรีมีแค่9 องค์
อ๋อ
องค์ที่10 ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมาอยู่ศรีราชไง เขาจะข่มพระเจ้าตากมาอยู่ศรีราชใกล้ๆวัดอรุณด้วยนะ
ทำไมอ่ะ มันเป็นฝั่งธน
วัดอรุณเป็นวัดที่เขาตัดหัวพระเจ้าตาก เขาตัดหัวพระเจ้าตากที่วัดอรุณนะครับ
เหรอ
พระเจ้าตากอะไรพญาพิชัยดาบหัก 40-50 คนเขาตัดหัวหมดเลยนะเอาศพไปฝังไว้ที่วัดบางยี่เรือตลาดพลู
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขายังเอาโซ่มาล่าม
เอาไม่ได้หนีลงที่นครศรีธรรมราชเหรอครับไปบวช
หิ้วหัวไปบวช
มีหลายคนเขาเชื่อว่า
มีตอนนั้นพระเจ้าตาก
แม้แต่คุณเสกโลโซเขาก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าตากหนีลงไปบวชที่นครศรีธรรมราช
พระเจ้าตากหนีไปบวชแต่ไม่มีหัวครับ
อ้าว
ไม่มีหัวไปบวช
ยังไงลุงช่วยเล่าไอ้ตัวหลักฐานตรงนี้
คุณดูไอ้ Sleeping Hero เปล่าไอ้ที่หัวไม่มีอ่ะเรื่องพระเจ้าตาก
ทำไมมันถึงเกิดความเชื่อเนี่ยฮะ
ทำไมมีความเชื่อนี้ขึ้นมาได้ครับหนีไปบวช
ว่า ทำไมพระเจ้าตาก
มันได้ไม่มีความเชื่อแล้วก็สร้างหลักฐานปลอมว่ามีพระองค์กีวร ผมถามคุณง่ายๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดลึกซึ้งนะ
ฮะ
มันบอกว่าพระเจ้าตากไปกู้เงินเมืองจีน มาทำสงคราม
ติดหนี้
แล้วก็เลยทำสัญญากับเพื่อนคือทองด้วง
อืม
บอกว่าเฮ้ยมึงมาล้มกูนะมึงเป็นเจ้า จะได้ไปเบี้ยวจะไปเบี้ยวเมืองจีนไม่ต้องใช้หนี้ แล้วผมถามคุณนะทำไมต้องฆ่าทหารเขาตั้งกี่คน 40-50 คนฆ่าหมดเลยนะแล้วลูกเขานี่นะ เด็กเล็กเด็กน้อยฆ่าหมดนะครับมีเหลืออยู่คนหนึ่งมั้งไอ้ฟ้าเหม็นเนี่ยอายุ3 ขวบที่เหลือเพราะว่ามันเป็นหลานของทองด้วง ลูกสาวทองด้วงคนหนึ่งในชื่อฉิมใหญ่นะมาแต่งงานกับพระเจ้าตาก
ลูกพระเจ้าตาก เหรอ
ไม่ใช่ลูกสาวทองด้วงเนี่ยไอ้ทองด้วงมันเก่ง
อ๋อ
มันเป็นพ่อตาพระเจ้าตากด้วยนะ
อ๋อเป็นทั้ง
และไอ้ลูกคนเนี้ยไม่มีชู้โดนประหารด้วยมั้ง
อ๋อเหรอ
และมีลูกออกมาชื่อ เขาเรียกว่าฟ้าเหม็นกรมหลวงกษัตรานุชิตวังอยู่ที่ท่าช้างเนี่ยแหละ วังอยู่ศิลปากร
อ๋อ
โดนประหาร
ปัจจุบันเนี่ยคือวังกษัตรานุชิตเนี่ย
ครับครับ
พออายุ โตขึ้นมาหน่อยนะ หลังจากที่ตามันตายได้3 วันนะและการตายและการที่2ขึ้นนะ3 วันเนี่ย เอาเจ้าชายทัพมาสั่งกาคาบข่าวประหาร ผมถามคุณว่าถ้าพระเจ้าตากรอดทำไมมันต้องประหารลูกเขาหมดแล้วไอ้ตอนพระเจ้าตากแต่ประหารลูกพระเจ้าตากมา ฟ้าจ้งฟ้าจุ้ยเอามาประหารหมด ไอ้การประหารเด็กเล็กน้อยเขาทำให้คุณรู้ไหม
ฮะ
เอาใส่เรือแล้วไปล่มกลางแม่น้ำอ่ะ
ไม่ได้เอาท่อนอ๋อ
มันเยอะท่อนจานตีมันร้องห่มร้องไห้หลหูล่มเป็นกลางแม่น้ำเอาเรือไปล่มกลางแม่น้ำถามมึงคำนะถ้ามึงไม่ฆ่าพระเจ้าตากทำไมมึงต้องฆ่าลูกหลานพระเจ้าตากพระเจ้าตากคือคนที่มึงต้องฆ่าเป็นคนแรกเลยอายุ40นิดหน่อยเอง
เจ้าพญาเนี่ยนะ
ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลย แล้วทำไมฆ่าลูกคุณรู้ไหม ไปล้อมเจ้าฟ้ากรมขุนอินทราพิทักษ์เจ้าฟ้าจุ้ยเนี่ยลูกพระเจ้าตากเนี่ย
ครับ
เอาไปล้อมไว้นะแล้วก็มาขู่พระเจ้าตากว่าถ้าไม่ยอมกูจะฆ่าลูกมึง แล้วก็ไปขู่นู้นว่าถ้ามึงไม่ยอมกูจะฆ่าพ่อมึง
อย่างนั้นเลยเหรอ อืม
<laughs> มันเล่นกันอย่างเงี้ย ขนาดแม่เจนิวมันยังทำไม่ทำไปเดียวพระเจ้าตาก
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเล่นอะไร พ่อแม่ไม่มีแม่งเล่นเอาสมเด็จช่วงเอาสมเด็จช่วงไปขู่ธรรมชโย มันทำได้ทุกอย่างครับที่เป็นความเลวกษัตริย์องค์นี้ที่ทำไม่ได้อย่างเดียวคือทำความดีนอกนั้นทำได้หมด มันทำของมันอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นไอ้บอกว่าพระเจ้าตากไปบวชแล้วก็สร้างเรื่องอะไรเอาสบงจีวรของที่ไหนไปซื้อแถวๆนั้นน่ะ มาเขียนเรื่องโกหกพกลมครับไอ้คนทางนั้นก็ดีเว้ยจะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเหมือนมีพญานาคแหละผมไปว่าจะมีก็มีเอามีก็มี ถ้าไม่มีก็ไปหาซื้อกล่องไม่ขีดไฟเอามันมีจนได้แล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแต่งคือดูก็รู้ดูเหตุดูผลเนี่ยนะดูรู้เรื่องเลย
เป็นเรื่องแต่งที่คนเชื่อแบบฝังหัวกันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับลุง
ครับ
ฮะ
เป็นเรื่องแต่งที่คนเชื่อแบบฝัง
มันบังคับไม่เชื่อโดยการทำเป็นอันนั้น
หลักสูตรการศึกษา
ทำเป็นหลักสูตร
พญาพิชัยก็โดนประหารในเรื่อง
อย่างข้อที่หนึ่ง พระเจ้าตาก ถูกประหารเพราะวิปลาส กูถามมึงคำถ้าพระเจ้าตากวิปลาสจริงๆนะ ทำไมมึงไม่เอาลูกเขามาเป็น ถ้ามึงต้องฆ่าล้างโคตร
ไม่ใช่ ลุงข้ามขั้นไปอย่างคือก็มีคนถามอยู่เพื่อนไม่สบายทำไมไม่พาไปหาหมอทำไมเอาไปประหาร
ฮะ
ถ้าเขาตามที่เขาอ้างว่าเป็นเพื่อนแล้ววิปลาสเนี่ย คนวิปลาสคุณต้องพาไปรักษาไป
ตอนนั้นหมอแนะนำให้ตัดหัวหมอมันบอกว่าต้องตัดหัวเพื่อน
หมอที่ไหนจะแนะนำให้ตัดหัวไม่ใช่แล้วลุงเขาต้องพาไปหาหมอเพื่อนไม่สบายต้องพาไปหาหมอไม่ใช่จับไปประหารถูกไหม
มันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยคือคุณจะเชื่อไม่เป็นไรครับแล้วแต่คุณนะคุณจะเชื่อพระเจ้าตากอยู่เชื่อบางคนเชื่อรัชกาลที่8ยังอยู่ มาบอกผมว่าอยากเจอรัชกาลที่8ผมถามอยู่ไหนบอกว่าตอนนี้บวชอยู่เมืองกาญ
บวชเมืองกาญ
หน้าเหมือนกันเดียเลยกูถามมึงนะขอโทษนะเอาไปเผานะสมองไหลสมองเละยิงทดลองไม่รู้กี่เย็บไปเย็บมานะ มันจะรอดได้ยังไงเพราะนั้นคุณอย่าตอแหลยังไงหมอหยองตายโดนเสียสั่งกระทืบมันก็คือตายจริงๆไม่ได้ใส่ร้ายราชินีอมเพชรมันก็อมจริงๆครับ ไม่ได้ใส่ร้ายเรื่องจริงนะคุณจะไม่เชื่อเรื่องของคุณ คุณเชื่อไม่เชื่อคุณก็ดูสภาพตอนนี้แล้วกันแล้วผมถามคุณตรงๆนะถามคำหนึ่งไม่ต้องพระเจ้าตากหรอก คสช.นี่ใครเซ็นให้มันมายึดอำนาจกูถามมันคำนะคสช.ไอ้ประยุทธ์เนี่ย
อืม
ถ้ากษัตริย์องค์นี้นะ กินเงินภาษีประชาชนวันละ50 ล้านเป็นอย่างน้อยนะ18,000 ล้านเนี่ยงบทุนสถาบันเนี่ย ถ้ามึงกินเงินภาษีประชาชนวันละ50 ล้านมึงไปคำนวณดูดิว่านาทีละเท่าไหร่วินาทีละกี่ร้อยกี่พันไม่รู้ แล้วกูถามมึงนะมึงเสียเงินให้พวกมันนะแล้วมึงต้องมากราบไหว้มันอยู่ทุกวันทุกวันนะอะไรก็ฟรีหมดเนี่ยนะ แล้วมันให้ทหารมายึดอำนาจมึงบอกว่าไม่รู้ไม่รู้กษัตริย์ไม่รู้ถ้าไม่รู้มึงออกไปกูเป็นกษัตริย์ให้ฟรีๆนะ กูเป็นให้ฟรีๆรับรองไม่มีใครยึดอำนาจ
ครับครับคุณลุง
ถ้ายึดนะกูจะยิงหัวแม่งทิ้งเลย เอาไหมล่ะ
<laughs> ครับคุณลุงครับมาอีกคำถามสุดท้ายครับก่อนที่จะปิดเบรกช่วงนี้ไปอยากถามว่าตระกูลจักรีเนี่ยตกลงเป็นไทยหรือเป็นอะไรเป็นมอญหรือมาเชื้อชาติไหนจีนหรืออะไรแบบไหนยังไงครับต้นตระกูลจักรีทอง
ครับ
พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับ
ด้วง
ผมมีข่าวดีจะเรียนให้ทราบนะครับว่าคนไทยไม่มีนะ
อ๋อ
ไม่มี
แล้วไปเอาคำว่าเชื้อชาติไทยมาจากไหน
จอมพลป.ครับเป็นคนตั้ง
โอ้
เมื่อก่อนเรียกแผ่นดินสยามเมื่อก่อนเรียกว่าสยามินเนี่ยเรียกเจ้าไทยเรียกสยามิน
อ๋อ
คือคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคุณอย่าไปบ้าเลยนะ อย่าไปบ้าครับ ประเทศนี้นะ200 ปีก่อนมันเป็นป่ากรุงเทพนี่เป็นป่าตำบลแบงกอกนะครับเป็นป่า ขอโทษนะสมัยสร้างวัดพระแก้วใหม่ๆพระมหาราชวังนะออกมามีแต่งูนะ
ครับ
คลองเคิงนี่มีแต่จระเข้นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานี่จระเข้เต็มแม่น้ำเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกมาเนี่ยคือ เมื่อก่อนคนเขาไปเล่นว่าวแถวๆไอ้ประมาณเกือบ100 ปีก่อนเนี่ยคุณคิดดูง่ายๆนะถนนเจริญกรุงสร้างมา131 ปี
ครับ
เป็นถนนสายแรกเมื่อก่อนไม่มีถนนนะครับพี่น้อง ถนนปลอมๆสายแรกคือสำเพ็งนะประมาณ3 กิโลมั้ง เขาใช้อิฐเผามาปูถนน
เออ
ประเทศไทยมีถนนแค่นั้นนะ ประเทศไทยนี่เป็นมิตรตะวันออกนะแต่ในกรุงเทพนี่มันเดินทางด้วยเรือนะครับ มีแต่โคลนแต่ตมเดินไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยจริงๆแล้วมันปล้นขอโทษนะครับอย่าใช้คำว่าปล้นนะ สมัยการที่3ที่4ไปตีไปกวาดล้างประเทศข้างเคียง6 รอบเนี่ยเอามาไว้แถวๆเนี่ยที่ราบสูงโคราช และในประเทศไทยนี่มึงคนจีนล่อไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องนับชาติอื่นพวกมอญพม่า ตรงนี้นะครับมันเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ใครๆก็มาตั้งถิ่นฐานใช่ไหม
ใครๆก็มาริมแม่น้ำโขงสองฝั่งโขงมันไม่ได้เลือกหรอกอ่ะพี่อยู่โน่นน้องอยู่นี่เอ้ยกินจับปลาคนละฝั่งไว้แข่งกันมันพี่น้องกันหมดนะ
อืม แล้วเราจะเรียกว่าชุมชนพวกเรานี้ว่ายังไงฮะเป็นชาวอะไร
คุณจะเรียกไทยเรียกอะไรก็ได้ครับแต่สำคัญคือตอนนี้มันพูดภาษาไทยหมดแล้ว
อ๋อ
อย่างคุณสืบไปสืบมาการที่หนึ่งนะ และการที่หนึ่งโคตรเง่ามันเป็นมอญ
ครับ
แต่การที่หนึ่งมันชื่อทองด้วงพ่อชื่อทองดี ลูกจะชื่อทองแดงผมก็ไม่รู้นะใช่ไหม พ่อมันคือไอ้ทองดีเนี่ยมันเป็นมอญนะ ซึ่งมันเรื่องปกติครับ แม่ก็เป็นเชื้อสายจีนเป็นลูกเจ้าสัว บางคนบอกว่าอภิสิทธิ์เป็นเชื้อสายเวียดไอ้คนนั้นคนนี้อย่าพูดคำนี้นะครับอย่าพูด ความแตกต่างเชื้อชาติผสมผสานเนี่ยมันดีครับมันทำให้แข็งแรง พันธุ์ผสมดีๆอย่าไปเอาแบบไอ้รัชกาลที่5ผสมกันเองลูกออกมา
หลากหลาย พันธุกรรมมันจะได้ยีนที่ดี
หลากหลายของมันเนี่ยนะขอโทษนะ เจ้าฟ้าพรัตน์อายุเท่าไหร่2 ปีมังสีราช3 ปี <laughs> ออกมามีลูก14 คนนะ ไอ้รอ7นี่คนที่14นะครับคิดดูแม่งไอ้รอ6คนที่1ระหว่างนี้มันตายหาหมดเลยอ่ะ มันคืออะไร เพราะฉะนั้น ไอ้การที่เราไม่มีเชื้อสายไทยนะเป็นความภูมิใจครับว่าเราหลากหลายเราไม่ได้มั่วกันเองแบบราชวงศ์จักรีคุณรู้ไหมสิริกิติ์
อ๋อ ครับ
พ่อสิริกิติ์เนี่ยนะนักขัดมงคลเนี่ยเป็นหลานร5นะ ภูมิพลกับหลานร5กากี่นั่งคนกันเองซึ่งคนจีนเขาถือ คนจีนเขาถือนะครับแซ่เดียวกันยังแต่งงานกันไม่ได้เลยแซ่บางแซ่มันมีเป็นร้อยล้าน
ครับ
<laughs> สมัยนู้นเนี่ย
ครับ
ครับโอเคครับคุณลุงฮะเราก็จะมา
เดี๋ยวเราพักกันสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาต่อกันที่สองนะครับ
ครับผม ก็มาประเด็นต่อไป ครับสักครู่ครับ
ครับสักครู่ครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน
โนนขอบฟ้า เรื่องรองขาบทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลชาติเป็นไทย อาบด้วยแสงเสรีพระราดอนธรรม คงเฟื่องประจำ งามล้ำกว่า ก่อนไกล ชีพสดใสเริงเริง เร็วลุกขึ้นเถิดเร็วลุกขึ้นเถิดพวกฉันชนไทย ชนผู้รักชาติ